สวัสดีครับ วันนี้ ผม จะพาเพื่อนๆมาทำอะไรที่ มีประโยชน์กันสักหน่อย ซึ่งวันนี้จะพาเพื่อนๆมา ล้างเครื่อง iPhone ครับ ทำไมต้องล้างล่ะทีนี้ แบบว่าใครที่แบบ มีข้อมูลอะไรเยอะไปโทรศัพท์ช้าค้างอะไรแบตเตอรี่หมดไว อยากจะลบข้อมูลอะไรแต่ไม่รู้จะลบอะไรยังไงดี มันเยอะแยะไปหมด วันนี้ผมเลยมาแนะนำ วิธีล้างเครื่องครับ หรือว่า
ล้างแม่งขี้
จะพูดว่า Reset เครื่องตั้งค่าโรงงานก็ได้ ครับ จะมาล้างตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้เป็น iPhone 5s นะครับ สีทองครับ ตัวนี้มันช้ามากแล้วครับ แบตเตอรี่ก็หมดเร็วๆอืด เลยจะพาเพื่อนมาล้าง เครื่องให้ดูครับ เป็น ทำกันเองง่ายๆครับ ไม่ต้องพึ่งร้าน ครับ อย่างอื่นนะครับ เข้าไปที่ ตั้งค่าเลยนะครับ ก่อนที่จะล้างนะครับ ตรวจดูก่อนว่า โทรศัพท์ของคุณติด iCloud ไหม ติด ID ไหม เดี๋ยวเครื่องตัวไหนที่มันติด ตัวนี้นะครับ เข้ามาตั้งค่าแล้วก็มาที่ iCloud นะครับ ถ้าเครื่องไหน มีการติด ID นี่แนะนำอย่านะครับ เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวมัน Reset มาแล้วเครื่องติด ID นี่ซวยเลยนะครับ ตรวจดูก่อนนะครับ แบบนี้มันไม่มี นะครับ งั้นเรามาดูวิธีล้างเลยครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่ตั้งค่า เลื่อนมาที่ ทั่วไปนะครับ อุ้ย เข้ามาที่ทั่วไปแล้วก็ เลื่อนหาแถบที่มีคำว่า นี่นะครับ Reset เห็นนะครับ มันจะมีแบบว่า Reset ตั้งค่าทั้งหมด ลบข้อมูลทั้งหมด Reset ตั้งค่าเครือข่าย เยอะแยะนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่จะ ลบข้อมูล กดเลยนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ คุณก็ ลบไปเลย กดลบไปเลย มันจะทำการรีบูต ลองใช้ดูครับ เอาละครับ มันทำการแบบว่า ลบกำลังลบอยู่นะครับ เดี๋ยวลบเสร็จแล้วผมจะตัดภาพให้ดูนะครับ อ้าวครับ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ หลังจากที่มันทำการล้างข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านะครับ Hello ครับ จากนั้นเราก็ทำการกดปุ่ม Home นะครับ เลือกภาษาครับ เลือกภาษาที่ต้องการเลย ภาษาไทย ตรงนี้เลือกภูมิประเทศ เอาอะไรก็ได้ครับตรงนี้ ไทย มันบอกไม่มีซิมการ์ดใส่ซิมการ์ดครับ ใส่ซิมนะครับ นี่ครับซิม True Money เสียบเข้าไปเลย หลังจากที่เราใส่ซิมเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เชื่อมต่อมากับ Wi-Fi นะครับ ผมจะใส่รหัส Wi-Fi ครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องใส่ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่ได้นะครับ กดเข้าร่วม เรียบร้อย ทีนี้มันก็ทำการกำลังเปิดใช้งาน iPhone ของเรา นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ มาถึงตรงนี้ เราจะทำการ เปิดก็ได้ปิดก็ได้ตำแหน่งเราขอเป็นปิดแล้วครับ นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่น 5S มันก็ให้สแกนลายนิ้วมือแบบทั่วไปเลยครับ ไม่ต้องก็เอาไปภายหลัง ตรงนี้รหัส มันเหมือนจะบังคับให้เราใส่ก็ใส่มันไปครับ ใส่อะไรก็ได้ มาถึงตรงนี้มันจะถามว่าเราจะ ถ้าเราสำรองข้อมูลไว้เราก็กดสำรอง ไม่ถ้าไม่ต้องการก็ ตั้งเป็นนะครับเป็น iPhone เครื่องใหม่ นะครับเข้ามา ตรงนี้มันจะให้เราใส่แบบ ID account ของ iPhone ถ้าเราแบบว่ายังไม่มีหรือว่าอะไรก็ ข้ามไปก่อนก็ได้ครับ แต่ตรงคำว่าไม่มี มาถึงตรงนี้ ตั้งผมขอใส่เป็น ทำในภายหลังนะครับ กำลังหมุนๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับที่เราซื้อแบบเครื่องใหม่ เอี่ยมอะไรครับ มันก็จะให้เราตั้งค่าแบบนี้แหละครับ เหมือน ซื้อมา จากศูนย์ใหม่ๆเลย ตรงนี้ก็ยอมรับไปนะครับ ตรงนี้ Siri นำเดินต่อ กด skip ไปก็ได้ ก็ยินดี นะครับ นี่ครับ ก็ได้เครื่อง ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สำหรับซอฟต์แวร์นะเอี่ยม แต่ว่า เครื่องภายนอกมันก็เก่าๆแล้ว ลองทำกันดูนะครับ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้อยากจะลบข้อมูลอะไร iPhone อะไรก็ ลองดู ซึ่งทำเองไม่ต้องเสียตังค์ที่ร้านนะครับ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชม ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ